ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนปั๊มทัวร์นาเมนต์นะครับ clan นะครับ ก็ clan ก็ถึงเรื่องนี้นะครับ ก็ถ้าเราไปปั๊มโหมด 4v4 เหมือนตามเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตโอเคครับ ก็ได้ทำการเข้ามาอยู่ในการเกมเรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่แรงนะครับ กดออกนะครับ นี่ เอ๊ะ เอานะ กดออก กดออกยากมาก รอแป๊บนึงนะครับ ผมจะให้ดูนะว่ามันได้ไหม ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยกันด้วยนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้นะครับ เกมปรับแล้วนะครับ ก็พอมีโสดนะครับ ถ้าก็ให้กดหมูทั่วไปแล้วก็ โอเคครับ ถ้าเราแรง 4v4 ก็ให้แบบปาระเบิดแล้วก็หรือออกหมอกฆ่าตัวตายนะครับ <coughs> ถ้าเสียงบอกก็ขออภัยกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ผม กดแชร์ด้วยนะครับ ลงไปที่แถวโรงงานแล้วกัน <coughs> โรงงาน โอ้ มีคนลงถังแดงเรียบร้อยเนาะ อ๋อ มีส่วนแล้วท่านผู้ชม <coughs> มันจะลงตรงเนี้ย หรือว่าบางคนก็ไปยิงถังแดงทิ้งก็ได้นะครับ ผมไปลงถังแดงแล้วก็โดดไปเลยครับ กระโดดด้วยนะเพื่อความเจ็บๆ โดดไปอีกครั้งครับ นี่ ตาย ก็จะประมาณนี้นะ ก็กดออกด้วย โอเคครับ ก็มาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เพิ่มแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับที่รับชม